มาแล้วครับเบตัวใหม่ครับที่คาดว่าจะออกในเดือนธันวานะครับ เป็น limited บอกเลยว่าตัวนี้ชื่อ Great Serpent แต่จริงๆ อันนี้มันจะเป็นชื่อที่เขาแปลใหม่ทียังไม่ได้เป็นชื่อ Official นะครับ มาในธีมนะครับผมงูสีม่วงนะครับ มีเหลืองนิดนึงนะครับ ตัวของเบก็เป็นหัวงูยาวไปเลย โอ้โหโคตรเท่นะครับผมมากับ Ratchet หกหกศูนย์ ตามด้วยครับ bit low flat นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ เยนนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนั่นเองครับ แต่พอมาไทยนี่ปี๊ดแน่นอนฮะ น่าจะเป็นพันนะครับผม ไม่แน่ก็อาจจะอยู่ที่ราวแปดร้อย เก้าร้อย นะครับ มาบวกนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆ แต่ตัวนี้ครับผมคาดว่าน่าจะมา รูปร่างนะครับ มันไม่ได้มีตัวงัดขึ้นหรืออะไรต่างๆนานาครับ อาจจะมาเป็นตัวป้องกันนะครับ base ของมันนะอาจจะเป็นสายป้องกัน หรืออาจจะเป็นสาย balance นะครับ แต่แต่ดูอืมน่าจะเป็นราวๆนั้นครับ ความคิดเห็นของท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างกับตัว Great Serpent นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าตัวนี้จะจัดหรือไม่จัดนั่นเอง